สวัสดีครับ ผมสุวิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันศุกร์ที่ 2 มกราคมนะครับ โปรแกรมฟุตบอลวันนี้ยังคึกคักน่าติดตามและบทวิเคราะห์วันนี้ 2 คู่นะครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสและซาอุดิโปรลีกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย @SWN89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึง สามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @SWN89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสเป็นเกมระหว่าง กิลวิเซนเปิดบ้านพบสปอร์ติ้งลิสบอน อันดับบนตารางของกิลวิเซนถือว่าทำได้ดีเกินคาดนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นยามนี้เริ่มตกลงชัดเจนเกมรุกฝืดเกมรับมีปัญหานะครับแม้วันนี้จะได้เล่นในบ้านนะครับแต่เจอกับทางแชมป์เก่าสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งกลับมาฟอร์มยอดเยี่ยมมั่นใจนะครับแม้สภาพทีมอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่แข้งที่มีอยู่สามารถทดแทนกันได้วันนี้แกรักอย่างมาริโอซูอาเรสตินเกา มอร์เทนฮูนมันพร้อมลงตัวจริงนะครับโดย4นัดหลังสุดลิสบอนเอาชนะได้รวดนะครับและเกมลุกสามารถยิงรวมถึง17ประตูเรียกว่าร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งแรงจูงใจก็ต้องการ3แต้มนะครับเพื่อทำแต้มไล่ที่จ่าฝูงปอโต้ที่นำหน้าอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเหล่านี้ผมมองนะครับว่าชั่วโมงนี้น้ำเชี่ยวอย่าไปขวานะครับเชียร์ทางทีมเยือนนะครับมองว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถบุกมาเอาชนะได้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการลุ้นยิงขาดเชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอล ซาอุดิโปรลีกเป็นเกมระหว่างอัลเอติฟักเปิดบ้านพบอัลโอ๊กดูด อัลเอติฟักฟอร์มภาพรวมถือว่าใช้ได้นะครับและเกมล่าสุดก็ยันเสมอทีมแกร่งอย่างอัลนาเซอร์ได้ 2-2 เกมรับอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่แดนกลางกับแนวรุกถือว่าแข็งแกร่งวันนี้แกหลักอย่างมูซาเดมเบเร่จอร์จินโยไวนันดุมและ ทามอันบาโรเมดานพร้อมลงตัวจริงคอยร่าตาข่ายและปั้นเกมนะครับเจอกับทางอัลโอ๊กดูนะครับซึ่งฟอร์มมาตรฐานยามนี้ตกลงเยอะมากโดยพวกเขาแพ้ถึง3จาก4นัดหลังสุดนะครับเรียกว่ากำลังอยู่ช่วงขาลงขาดความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่เจ้าถิ่นครองเกมบุกเป็นส่วนใหญ่หากไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเองนะครับมองว่าจะสามารถอัดเอาชนะเก็บ3แต้มได้ตามต้องการเชียร์อัลเอติฟักนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2ลีกที่แนะนำประจำวันศุกร์นี้นะครับ เชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนและอัลเอติฟักขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ